ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า จะได้ยินเสียงนะครับ ไม่แขนจัง ดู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  ดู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  ดูดูดู ดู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  ตืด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 ดู อย่างนี้ไม่น่าโดนแบน ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เสียงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมีเพื่อนผมเล่นด้วยโอเคทุ่มครึ่งเนาะ สวัสดีครับน้องพี่ภูสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ chocopop แล้วก็ช่อง chocopop gamer ทาง YouTube นะครับเกมดีๆมีดูทุกวันที่เพจนี้ช่องนี้นะครับผม ก็ขอต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับที่วันนี้ผ่านเข้ามาดูเข้ามาชม ในช่องนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ใครยังไม่ได้กด Follow ใครยังไม่ได้กดถูกใจคอมเมนต์ก็ ช่วยกันหน่อยนะครับเพื่อจะได้ให้ลุง มีคนติดตามเยอะๆนะครับแล้วก็จะได้มีรายได้ค่าโฆษณาสักทีนะ ยังไม่ได้เลยนะครับค่าโฆษณานะครับมีแต่ donate ได้มาบ้างเนาะ ก็ใครที่ต้องการจะ donate ช่วยลุงนะครับก็สามารถที่จะคลิก ลิงก์ที่โพสต์ข้างใต้ด้านล่างนี้ของ Facebook ได้เลยส่วนของ YouTube เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่า ไม่เคยทำนะครับแต่ต้องทำไว้หน่อยนะ YouTube เขาไม่มีระบบโพสต์ไงเดี๋ยวลุงต้องโพสต์เอง จะไปโพสต์ตรงไหนวะตรงนี้มั้งโอเค <laughs> โอเคโพสต์นี้นะครับแล้วเราจะปักหมุดไงวะ ปักหมุดโอเค โอเคได้ทั้งสองช่องทางแล้วนะครับสามารถ donate ได้สามารถ subscribe นะครับ สามารถกดเป็นสมาชิกก็ได้นะครับแต่ว่าสมาชิกยังไม่ได้อะไรช่วงนี้ <laughs> donate มาก่อนแล้วกันนะ ยังไม่รู้จะทำอะไรให้นะ ทำไม่ค่อยเป็นน่ะโอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อนนะครับ อยากเล่นตัวอะไรก็เล่นนะ ช่วงนี้ลุงก็ฝึกมินะจังเลยนะครับ มินะจัง skin ก็น้อย อยากจะเล่นอะไรนะ มาลอช แล้วก็มินะ จริงลุงน่าจะฝึกดอเรียอีกตัวหนึ่งเนาะดอเรียลุงก็เล่นเก่งนะครับ สวัสดีครับน้องชัยวัฒน์ สรุปแล้วชื่อชัยวัฒน์หรือชื่อชามิตร หรือเป็นคนละคนกันแต่รูปเหมือนกันเลยนะ สวัสดีครับน้องพิภู โอเคสามารถเข้ามาเล่นซ้อมกันก่อนได้นะครับหมายเลขห้อง เก้าแปดหนึ่งศูนย์เก้าสี่ นะครับ เก้าแปดหนึ่งศูนย์เก้าสี่ โอ้น้องเบบี้เจี๊ยบนี่เอง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่ถุงนิ้วเล่นแล้วมันเล่นไม่ติด โอเคไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเชิญประธานมาอีกคนแล้วกัน ประธานเมื่อกี้เชิญไปแล้ว <laughs> อันนี้ธรรมดาธรรมดาไม่เสียดาว กลัวเสียเวลาเก็บดาวเหรอ ซีซั่นนี้จะเอาห้าสิบไหม โอเคไม่รอแล้วนะครับน่าจะไม่มาแล้ว Supreme Commander ต่อใครมาเล่นกับลุงก็ต้อง ทนฟังเสียงลุงสักนิดหนึ่งนะครับมีการพากย์มีการพูด ให้มันสนุกสนานในการเล่นเกมไป โอ้ขอบคุณน้องสรวิทย์จารุพงศ์นะครับจุ๊บๆเลย จริงๆก็เป็นแฟนคลับนะ ตามมาเป็นปีแล้ว แต่ลุงก็มีเมื่อก่อนก็มีหลายคนนะเดี๋ยวนี้หายไปหมดแล้ว มีเด็กๆใหม่มา ลุงว่ามินะมันไม่ค่อยจะช่วยทีมมันได้เท่าไหร่เลยวะ ตอนนี้ว่าจะเลิกแล้ว มันอึดมันก็อึดนะ มันแรงมันก็แรงนะ แต่ว่ามันไม่มีจังหวะ โอกาสทำจังหวะยากมากนะครับ จะเกี่ยวให้โดนเนี่ยมัน มันยากจริงๆนะ เพราะเขารู้ระยะเกี่ยวเราอยู่แล้วไง ลุงก็อุตส่าห์ใช้ flicker แล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะลองไม่ใช้ flicker ดูนะ เพราะมันก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์เลย flick ไปดึงก็ไม่ถึง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น Desolate เอ้ย Dazen แทนนะครับ <coughs> ใครเล่นแวนวะน้องพี่ภูนะครับ แป๊บ <laughs> เมื่อยขามากเลยช่วงนี้ วันนี้ลุงก็เริ่มออกกำลังกายนะ เล่นเกมกันก็อย่าลืมออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์กันบ้างนะครับทุกคน ออกกำลังกายอย่าไปแบบวิ่งหรือว่าจ็อกกิ้งหรือว่าวิ่งลู่อะไรอย่างนี้นะมันอันตรายนะครับ เพราะว่าแก่แล้วมันก็จะไม่ไหว ก็แนะนำแค่เดินก็พอนะครับ เดินแล้วก็เล่นเวท เล่นเวทก็อย่าไปแรงมาก แต่ว่าถ้า ออกกำลังกายที่เขาแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์น่ะ มันจะมีท่าของเขาอยู่นะครับ ท่ากล้ามท้อง ท่ากล้ามอกอะไรอย่างนี้นะ วิดพื้นก็ได้นะครับ ก็ทำวันละนิดวันละหน่อย แต่ทำสม่ำเสมอมันก็จะดีนะฮะ แต่สำคัญก็คือการเดินนะครับ เดินลู่ก็ได้ หรือเดินไป ทั่วๆก็ได้นะครับ เดินช้าๆ ไม่ต้องเร็วมากนะ แต่ว่าให้มันนานต่อเนื่องสักครึ่งชั่วโมง นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ก็เหมือนกับพระภิกษุไง พระภิกษุสมัยโบราณท่านก็อายุยืนนะครับ แต่พระพุทธเจ้าเราท่านอายุไม่ยืนเท่าไหร่นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็มีประเด็นอยู่นะครับ พระภิกษุท่านเดินก็คือบิณฑบาตเนี่ย โมจาเหรอโมจา เฮ้ยใครอะ skin ทำไมมันอลังการงานสร้างดูอะไรเนี่ย นี่ <laughs> มันตัวอะไรวะเนี่ย ลิเลียเหรอ อันใหม่เหรอ ลิเลียปะ ลิเลียจริงด้วยนะครับ เอ๊ะสรุปแล้วแวนเราตำแหน่งอะไรวะเนี่ย แครี่
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
ทำไมไม่แอบแอบหน่อยแล้วทีอะ
ระวังพุ่มไม้ฝากดูบัฟแดงให้ที
แอบแอบในพุ่ม เดี๋ยวเขาเห็น
First blood!
ลุงยังทำอะไรไม่ถูกเลย
แต่แล้วลุงก็ซัด first blood ไปแล้วนะครับ นาคอสเราขยันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลุงจะโดนลิงทุบปะวะ ลุงไม่กลัวมันไม่แรง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated! Searching for memories!
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความ
โอ้ย
ที่จะก้าวเข้ามา
มันมีอลิสว่ะลุงก็ชอบอลิสนะไม่ได้เล่นนานละ ตายอย่างงี้
Enemy has been defeated!
ไม่โดนป้อมยิง
The, the, the Dragon and Slayer have appeared.
อย่างอะไร นาคอสเราจ้องดีมากเลยนะครับ พอเล่นมาวะ โอ้ยตาย ตายอย่างนี้
You have been defeated.
ตายคือมันแรงไงนะไอ้ตอนเล่น อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ มีเสื้อกันนงเสื้อกันหนาวนะผ้าห่มนะครับ
An ally has been defeated.
สงกรานต์ นะครับ
ใครล่วงเกิน
โหไม่โดนนะครับ ตอนนี้ฟอร์เรนมันต้องกลัวผมแล้วว่ะ เพราะผมมี skill ที่มันขยาดอยู่นะครับ แล้ววันนี้ภาพไม่ค่อยชัดเหรอเนี่ยทาง YouTube สัญญาณดีเปล่า
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเขี้ยว
An enemy has been defeated.
โอ้โห เดินไม่ออกเลย <laughs> รองเท้ายัง
The shadow of time records everything.
ไม่ได้นะ
ข้าไร้ความปราณี หาใช่ความรู้สึก
เอ้ย มันยังไม่สี่นาทีไม่ใช่เหรอ สี่แล้วสี่แล้ว โอ้โหโดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โดนป้อมยิง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
อลิสทำไมมาเฝ้านี่อย่างเดียวอ่ะคนเดียว โอ้ยเดือดเดือดสวยแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ยตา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 ย โอ้อลิสเอาเรื่องนะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย แน่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยตายตายตาย
Ultimate.
มาอีกแล้วโอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหมัน ฆ่าผมได้เลย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
พลังเราน้อยแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวออกซอยก่อนแล้ว damage เยอะจัด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไอ้ไม้กระโดดนี่มันทำไมไม่มีทั้งเกมเนาะจะได้ กระโดดเล่น
Your team has destroyed a tower.
สนุกดีกระจึงกระจึงกระจึงทำไมคนอื่นเขาลอยกันผมไม่ลอยวะผมหวดอยู่
Onslaught.
Has been defeated.
ว่าแล้วมันต้องโยนแน่ให้หมดสแก
Bloodbath. An enemy has been defeated.
ไม่มีไอ้เนี่ยสู้กับฟอร์เรนแล้วนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยตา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 ยโดนป้อมยิงตาย
You have been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เราเปลี่ยนจาก flicker มาใช้อันนี้ดีกว่านะลุงว่านะมันเหมาะกับเขาเรียกอะไรนะนีน่าเออมีน่าเจอ stun เข้าไปสองรอบนะครับใบด้วย stun ด้วยก็จบครับสอง step อ๋อฟาร์มก็เป็นอย่างนี้แหละใครอ่ะ
Dominating.
เฮ้ยไม่ถึง มันทำไมไม่เกี่ยวอ่ะ เฮ้ยโคตรแรงเลยโดนอะไรอ่ะ ลิเลียเหรอ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มังกรว่างกันนี่ แวนเราก็ยิงตัวนู้นเหรอเนี่ยสองตัวเลยเหรอโอ้ยโดน
Defeated.
มันจะลาดใช่ไหมเนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยตาย
You have been defeated.
เจอลิงทุบ <laughs> ลุงแจกไปสี่ตัวแล้วว่ะ
Legendary! An enemy has been defeated.
ตายเยอะสุดในทีมอ่ะ ทำไมหิวข้าวจัง
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต่อไปนะครับหยอดตาหน่อย บำรุงดวงตา
Your team has destroyed a tower.
โอ้เพิ่งจะได้ของชิ้นที่สองเหรอวะเนี่ย
Holy Dragon has been defeated.
เกมจะจบแล้วเก้านาที
Your team has destroyed a tower. Legendary! An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เจอหวดเข้าไปนะครับ
super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
Double kill.
ผมตายแน่ <laughs> แต่นาคอสไม่สนแล้วจบป้อมก่อนแล้ว
Victory!
โอเค กลายเป็นจบเร็วมากนะครับสิบนาทีเอง
The shadow of time will give you a fresh start.
อันนี้คือ ลิเลียน่าเหรอเนี่ย ของแพงสรุปแล้ว skin นี่มันแปลงร่างเป็นหมาจิ้งจอกป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขามา skin ลายอนิเมะกันหมดเลยเนาะเอาเฮ้ย bug ว่ะ skin หาย เอ็ม วี พี ด้วย Legendary ด้วย โอเคเดี๋ยวไปลง rank กันนะครับ แล้วทำไมลุงหิวข้าวจังว่าหมดแรง หมายเลขห้องนะครับ สามหกห้าแปดหนึ่งสาม สามหกห้าแปดหนึ่งสาม ลิเลียนี่คือใครเนี่ย <laughs> ลิเลียก็คือลิลิตนี่เอง ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้อยู่แล้วล่ะผมก็เดาอยู่ลุงก็เดาอยู่แหละว่าน่าสงสัยเป็นลิลิตแน่เลย น้องลิลิตสบายดีนะครับ อันนี้ก็คือ เล่นกับลุงมาเป็นปีอยู่นะคนนี้นะ น้องลิลิตนะครับ เขาบอกว่าไม่เล่นป่าเบบี้เจี๊ยบอ่ะงั้นเบบี้เจี๊ยบไปมีใครจะป่าไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวลุงไปป่าให้ก็ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
แต่ถ้าให้ลุงป่าก็ทำใจนิดนึง <laughs> เมดว่างนะน้องเบบี้เจี๊ยบ เฮ้ยทำไมเราแบนแวนนะ เมดก็ไม่ได้อีกเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
น้องลิลิตไม่มาดูกับไม่มาดูลุงเล่นไม่มาเล่นกับลุงลุงว่าจะเลิก stream แล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฮะ <laughs> เหมือนซิมเสียง stream ซ่าๆหน่อยๆใช่ไหมครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เออเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ สายลุงมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันมีปัญหาสาย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หรือเป็นเสียงพัดลม ไม่รู้เป็นที่สายอะไร สายมันเยอะจัด โอ้โห เจอม้าด้วยล่ะ เดี๋ยวฟังนะ โอ้ซ่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
เหลืออีกสิบวินาที
พอถอดปุ๊บหายหมด อันนี้ไม่ซ่าแล้ว แต่ไม่มีเสียงเลย <laughs> โอ้ย อะไรนี่ มันคือไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเสียงมันต้องหายเวลาแบบ ถอดสายเปลี่ยนสายเนาะ ลุงเห็นเขาขายเครื่อง Mac mini ใหม่นะครับ ก็สนใจไม่รู้มัน stream ได้ไหม ถ้า stream ได้ก็น่าจะ น่าจะซื้อมา stream เนาะ อันนี้หายหมดเลยทั้งภาพทั้งเสียง ขออภัยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวลง stream ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ <laughs> เหลือแต่หน้าลุงแล้ว แต่ carry เราอยู่เลนล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวลุงลง stream ก่อนนะครับ เดี๋ยวแก้ปัญหาทางเทคนิคก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกรอบนึง เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้ามา stream ใหม่นะ ภาพไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะ